ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณสักบ่ายโมง 10 นาทีนะครับก็จะมีน้องนกซึ่งเป็น FC จากสุรินทร์นะครับก็คันนี้ออกพี่ต่ายไปตั้งแต่ โอ้ยเป็น ปีแล้วคันนี้จะเข้า2 ปีแล้วมั้งเอ้ยปีหนึ่งครับ น่าจะนะ คันนี้ที่เห็นนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว วีครอส M สีขาวมุกราคานะครับตอนที่น้องนกซื้อไปกับพี่ต่ายจะราคาจะอยู่ 1,164,000 บาท แต่ทีนี้น้องไปทำอะไรมาบ้างป้ายนี้ขอไปเทียบขอได้นะของพี่ต่ายขอได้นะ แล้วก็ที่น้องไปเพิ่มมานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวโลโก้ของ วีครอส Sport อันนี้ก็ไม่รู้ว่า ไปสรรหามาจากไหน <laughs> คันนี้จะเป็นของปี 2020 นะครับนี่ คันนี้จะมีการเพิ่มอะไรเปลี่ยนกระจังหน้านะครับกระจังหน้าของเดิมเนี่ย
เอาใส่ผงแดง
หน่วยหมายถึงว่าเราเปลี่ยนแค่2ชิ้นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
2ชิ้นแล้วก็ตัวโลโก้แดง
ใช่โลโก้แดง
ก็เปลี่ยนนะครับของน้องนกจะเปลี่ยนเอาตัวนี้ออกอันที่จริงมันทำสีได้นะมันทำสีได้ไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่าของน้องคือไม่อันเก่าก็คือถอดเก็บไว้แล้วก็อันใหม่นะครับพี่ต่ายก็ให้พี่หนุ่ยสั่งมาเลยนะครับสั่งมาใหม่เลยแล้วก็เดี๋ยวทำสีแล้วกันอันเก่าก็จะเก็บไว้ตัวนี้นะครับที่น้องอยากได้จริงๆก็จะเป็นเจ้าตัวกระจังหน้าของ X Series นะ ในหนุ่ยโชว์หนังสือตัวหนังสือแดงหน่อย อันนี้หนุ่ยก็จัดการเรียบร้อยนะครับ ไอ้หนุ่ยไอ้ตัวโลโก้แดงมันเท่าไหร่ฮะ
750 บาท
750 บาท อันนี้ก็จะเป็นน้องนะครับน้องส่งเสริมคนใหม่มาแทนน้องกล้วย <laughs> น้องกล้วยได้ดิบได้ดีไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอทำเสร็จเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูว่าเฮ้ยทำมามันสวยไหมเพื่อใครนะครับที่อยากได้อยากแต่งแนวนี้นะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ทำทิ้งบางคนคิดว่ามันจะสวยทำมาแล้วตัวเองไม่ชอบอันที่จริงมันสวยแต่ทำมาเราไม่ชอบไงเพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกัน เมื่อกี้มีบังคับให้ พ่อพาพี่ต่ายไปกินกาแฟด้วยนะน้องนกน้องนก <laughs> แกขับรถมาจากสุรินทร์นี่ก็ไกลพอแรงแล้วจะไปบังคับอีก เดี๋ยวพี่ต่ายเห็นน้องเขาติดอะไรมาไม่รู้แวบๆข้างหลัง แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูก่อน นี่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ มือจับนะครับไอ้หนึ่งของเรามันมีไหมอย่างเงี้ยไม่มีเนาะสีนี้
คิ้วดำ มีอยู่นะ
มีเนี่ย
ใช่
เออเนาะ แล้วอย่างเงี้ยเราสั่งมาได้ไหมหรือว่า
มันต้องสั่งร้านนอก
อันนี้ก็ไปจัดการหามาเรียบร้อยนะครับ ก็สุดยอดสุดยอดแต่งสวยแต่งสวยคือ เรียกว่ายังไงอะ ไม่แต่งจนเลอะไปนะครับอันนี้ขับได้ยาวๆไม่เบื่อสำหรับคนที่ชอบนะ ว่าเฮ้ย ถ้าเจ้าตัว วีครอส นะครับเขาใส่ตัวหนังสือ วีครอส แบบนี้แล้วก็มีไอ้ตัวมือจับเนี่ยปกติมันเป็นโครเมียมแต่เราเอาไอ้ตัวสีดำมาใส่ดาบสีดำเนี่ยมาใส่ มันจะคือไหมเนี่ยอันนี้สีขาวแต่งนะ ไอ้นี่มันเป็นสีของมันอยู่แล้วนะโทษทีไม่ใช่โครเมียมนะ ก็ดูเอา อุ้ยแต่ว่าสภาพเนียบมากนะเนียบมากเลย ไอ้หนุ่ยแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันหักเลยใช่ไหมถ้าไอ้ตัวโลโก้มันอะ
ไม่อะมันเป็นน็อตขัน
ไม่ไอ้ตัวโลโก้นี่นะ ถ้าเราออกมันหักเลยหรือว่ายังไง
ไม่มันเป็นน็อตขันเนี่ย
อ๋ออันนี้คือมันก็ยังใส่ได้เนี่ย
มันเป็น ใส่ได้
อ๋อดีป่ะ
อันเดิมใช้ได้ ไม่ได้หักออกเหมือนรุ่นเก่า
แต่นี่ของลูกค้าเราอย่างนั้นไปไหม
ก็เก็บไว้ให้ลูกค้าคืนลูกค้า
ดีไอ้ตัวโลโก้อีซูซุนะครับปกติแล้วเนี่ยดึงปุ๊บมันหักเลยแต่ว่าไอ้หนุ่ยระวังระวังนั่นลูกค้าเนี่ย แต่ว่าโดยปกติมันจะหักออกเลยนะแต่อันนี้ก็คือมันเป็นน็อตขันออกดี
ถอดทุกตัวนี้คือเป็นน็อตครับ
เฮ้ยไอ้ตัวนี้เราต้องใช้ไหมหนุ่ย ไอ้ตัวนี้เราต้องใช้ไหม
ใช้ตะแกรงเดิมเปลี่ยนหน้ากากแล้วก็โลโก้
ใช้ตะแกรงเดิม แต่ว่ามันไม่มีอะไรหักใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อ
ระวังระวังระวัง
ก็พอดีเมื่อกี้นะครับคุณพ่อชวนไปทานกาแฟชวนไปดื่มกาแฟ แต่ว่าพี่ต่ายก็อยากมาดูน้องหนุ่ยเขาใส่นะครับ อยากมาถ่ายให้ดูมาเฝ้ารถให้ลูกค้า ก็เลยไม่เดี๋ยวพ่อนั่งรับกาแฟอยู่ข้างในเดี๋ยวผมจะไปดูรถอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวพอเสร็จเดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูนะว่าเขาจะสวยขนาดไหน ไอ้นี่เราต้องงัดกันชนหน้าออกมาเลยนะ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวก่อนจะงัดก่อนอะไรก็คือต้องหาผ้าหาอะไรมาลองก่อนไม่ให้มันถลอก อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ โอเคแหละไอ้แต่งานแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสนั่นแหละครับในการเกิดร่องเกิดรอยแต่ว่าเราก็พยายามเขาเรียกว่าไงเฮ้ยกันให้มันเต็มที่นะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เอ้ยปล่อยให้มันเกยมันนั่นกันไป เราไม่ทำ ก็อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าสวยงามสวยงาม อันนี้จะเป็นเจ้าตัว วีครอส 3.0 เกรด M นะราคาเงินสดจะอยู่ที่ 1,164,000 บาทนั่นเอง กระจังหน้านะครับสีเทาเดิมเนี่ยเปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวกระจังหน้าของเจ้าตัว X Series ซึ่งเป็นสีดำแบบดำเงานะครับแล้วก็ใช้ตัวโลโก้ Isuzu สีแดงของเจ้าตัว X Series เช่นเดียวกันแล้วก็นะครับ ไอตัวที่เราถอดไปเมื่อกี้นะครับเขาสามารถนำมาใส่คืนได้นั่นก็หมายความว่าเฮ้ยถ้าน้องนกเบื่อแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ ขอรายละเอียดได้ไหมคะได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ่ายวิดีโอก่อนลืมปิดโหมดเครื่องบินไงนะครับก็จะมีทาง FC ที่ทักพี่ต่ายเข้ามาทางเพจทางไลน์เรื่อยๆ โอเคตอนนี้เดี๋ยวพี่ต่ายก็จะต้องแจ้งนะครับแจ้งคุณพ่อเราว่า รถเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราไม่ใช่ไปพูดคุณพ่อนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้น้องหนุ่ยเขาใส่ไว้ที่ไหนตัวเดิม อ๋ออันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายต้องเอามาใส่ไว้ในรถให้ลูกค้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะปลิวอีก สำหรับใครนะครับที่ชอบแบบนี้ ชอบแปลงนะครับก็ดูไว้อันนี้ถึงนะครับจะเป็นการแปลงแบบเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นเงินนะ อันนี้ซื้อมาเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้พี่ต่ายก็ถ่ายให้ดูเป็นไกด์ไลน์นะครับเผื่อว่าใคร สนใจ ก็ติดต่อได้เดี๋ยวพี่ต่ายให้เบอร์น้องหนุ่ยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปส่งรถให้ลูกค้าก่อนแล้วกัน ก็ตอนแรกว่าจะไปนะครับก็เลยเดี๋ยวน้องหนุ่ยเอารถมาเพื่อจะถ่ายให้ลูกค้าดูพอดีนี่เห็นไหมครับนี่กระจังหน้าของเจ้าตัว X Series ก็เป็นแบบนี้ นี่ ของเจ้าตัวเกรด M นะครับก็เป็นแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเอารถไปให้ลูกค้าก่อนละกันโอเคเดี๋ยวยังไงก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปก่อนครับสวัสดีครับ